เจ้าหน้าที่อสร่วมกับทหารหน่วยงานต่างๆและชาวบ้านนำเครื่องสูบน้ำเข้าสูบระบายน้ำออกจากถนนเข้าหมู่บ้านพักโคโลที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักติดต่อกันสองวันค่ะน้ำป่าจากภูเขาไหลทะลักท่วมมีต้นไม้โค่นล้มทับเส้นทางจนรถไม่สามารถสัญจรได้ ส่วนที่จังหวัดน่านสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะชุมชนติดริมน้ำน่านและพื้นที่ลุ่มแอ่งยังมีน้ำท่วมขังอีกหลายจุดโดยเฉพาะชุมชนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรเทศบาลเมืองน่านก็ยังสูบน้ำออกอย่างต่อเนื่องส่วนโรงเรียนสตรีศรีน่านโรงเรียนประจำจังหวัดเปิดทำการเรียนการสอนแล้วนะคะหลังจากที่หลายฝ่ายเข้าไปทำความสะอาดฟื้นฟู ส่วนที่สุโขทัยชาวบ้านทับพึ่งตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวเข้าเกี่ยวข้าวในนากว่าสิบไร่เพราะเกรงว่านาข้าวจะถูกน้ำท่วมหลังแม่น้ำยมกัดเซาะคอสะพานหมู่หกตำบลวังใหญ่ขาดก็ทำให้น้ำไหลลงมาในพื้นที่และคลองทางไม้ก็มีระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่อง
ก็ ขายไปมันเปียกก็ต้องขายกันเนาะมันมันราคามันถูกอ่ะ สี่พันมีห้าพันมีแล้วแต่เข้าตีอ่ะ เราตั้งราคาเองไม่ได้เพราะตอนเนี้ยเขา ข้าวเราเขียวเราไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ไม่ได้ข้าวเลยครับ
ก็ถือว่าขาดทุนไหม
ขาดทุนครับ ก็ห้าพันอย่างเงี้ย ลม ไล่หนึ่งได้แค่ร้อยหนึ่งเนี่ยมัน
ลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนปั่นค่าปั่นค่าไถค่าข้าวปลูกค่าข้าวปลูกก็ลูกก็ห้าร้อยแล้วครับ ครับผม
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเจ้าหน้าที่กรมชลประทานยังคงเร่งระบายน้ำแม่น้ำยมสายเก่าออกทางประตูระบายน้ำบางแก้วลงแม่น้ำยมสายหลักและใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องเร่งการระบายน้ำออกจากแม่น้ำยมสายเก่าลงสู่แม่น้ำยมสายหลักเพื่อเตรียมรับมวลน้ำจากจังหวัดสุโขทัยซึ่งการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดพิษณุโลกเพื่อรับน้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าและแม่น้ำยมสายหลักจากจังหวัดสุโขทัยจะไหลผ่านลง ผ่านช่วงสูงสุดในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ สิงหาคมนะคะก็จะมีมาตรการ ห้า มาตรการเร่งด่วนด้วยกันนั่นก็คือเร่งการระบายน้ำเร่งป้องกันเร่งเก็บเกี่ยวเร่งรับน้ำเข้าทุ่งหน่วงน้ำโครงการบางระกำโมเดลและเร่งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนค่ะ